สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็เป็นมื้อดีเนาะวันพฤหัส มื้อนี้ก็เจ้ก็สิมารำอั่นบวงสรวงเด้ออธิษฐานขอโชคขอลาภอืมนี่ล่ะจ้าเพิ่นนั่นรำอั่นปู่พญานาคนะจ้านี่เออให้มีแต่โชคแต่ชัยให้มีแต่โชคแต่ลาภล่ะจ้ามื้อนี้วันพฤหัสเนาะเป็นเป็นมื้อดีเนาะพี่น้องเนาะนี่เพิ่นนั่นเพิ่นบูชาอั่นอันพญานาคอั่นเข้าบ้านแหมจ้าเพิ่นก็เลยต้องอั่นเออขอโชคขอลาภนำปู่เนาะเออหันเพิ่นออกมาพี้แหมล่ะหันหน้าเพิ่นออกมาทางถนนเออนั่นล่ะเอาตั้งไว้ทางอั่นเอาตั้งไว้คู่ก็ได้เออนั่นล่ะมีแต่โชคแต่ลาภล่ะจ้านี่เพิ่นไปคำชะโนดเพิ่นเลยอั่นเห็นอั่นปู่พญานาคเพิ่นเลยบูชามาเออมื้อนี้เพิ่นก็เลยอั่นอยากรำถวายปู่เนาะพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเนาะพี่น้องเนาะอืมนี่ล่ะจ้าองค์ปู่อันเพิ่นมารำอยู่เรือนหลังใหม่เด้อจ้านี่นี่ล่ะเออหลวงปู่ทองมาอั่นเพิ่นก็รู้จักแล้วล่ะจ้าปู่เอ้ยลูกหลานรำถวายปู่ศรีสุทโธปู่พญานาคเนาะเพิ่นไปคำชะโนดคนก็หลายหลายพี่น้องอ้าวสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกเด้อจ้าเอาไว้คลิปหน้านี่มาเบิ่งเพิ่นรำบวงสรวงอั่นปู่พญานาคเนาะรำถวายปู่พญานาคเดี๋ยวสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องคิมมี่ Channel ได้เด้อจ้าสวัสดีจ้า